ละอมละลวยมหาละรวย ผู้ข้าเสกใส่แป้งเลี้ยวสีเป้าไปตามลม อมคาถาลิ้นทองของสัมมาพระโคดมเพิ่นจมมนโอ้โอ้ยขันมนกลาง คาถาทำจบสิ้นลิ้นทองกาละเวกเสกมนคลังใส่ผู้เฒ่าหอดยามเศร้ายาสติ ละฟังแล้ววิอิงติ่งเรื่องเที่ยวมาขันยาอ้อพุทโธสิมมาลีโอ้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 ยให้ก่อความเออเอ้ยนอกคุ้มกัน นั่นคือความจังงาม คุณผู้ฟังยังเงาง่วงน่าปิดโตโมปิดตา ปิดทวารทั้งโตยังเงานอนโอ้โหโอ้โอ้จนเจน ละพวกแม่ป่าพอลุงกับทั้งสาวสำน้อยได้ฟังคอยเราคิดถึง ลืมพอดหนึ่งเข้ามาสาวแม่ห้างน้อแม่ไม้เจ้าภาพใส่คายพอฟังหอดหมอวีละพลสีอวยลงโอ้โอยใส่แขนหน่อย ละเมียนอนรออยู่ทางบ้านจนลืมมือ หยอดน้ำเป่า เราฟังแต่สามทุ่มมาจนว่าหอดมือเศร้าให้มนเขาดอกก็กู สรุปความว่าแล้วฟังพระเอกก็ยังไหลตาวันใกล้สามโมงโอ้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 ยจังศีลาเอ้ยนอลงหา ละบ่แม่นคุยบ่แม่นหวานสิทธิ์ของพ่อจันบานพันได้เว้าเลี้ยวตรง นี่ ละขอโทษเด้อคุณพ่อขอโทษเด้อคุณแม่ฟังผมคุยแล้วสิคุยเอาคำเขา แม่นละตึงลง คงลอยเวินเอ โอ้ย นั่นละนาเอ ละนา ขอบคุณครับหนึ่งก่อนล่ำนะครับส่งน้องอีกหนึ่งก่อนล่ำครับหนึ่งก่อนล่ำให้จงจดจัดปัดบุญกันพี่น้องราตรีนี้ยังยาวไกลทำนองขอนแก่นอาจารย์จัดมา หนึ่งก่อนล่ำนะครับ เบิดแล้วพี่น้อง ป่านนี้สิผ้าพี่น้องยาวโจโจมันมั่นกันเลยก็แล้วกัน
เดชบุญหนุนคำได้มาล้ำจนถึงที่ ก้าวขึ้นสู่เวทีไฟนีออนส่องหน้า ขาวจ้ารามแสง บนเวทีไฟแจ้งแสงส่องละอองสี รัศมีเพลวเผา ส่องแสงประโลมไหล ภายในใจตันตื่นออกมายืนออกว่าทาง สาดสายตาโนส่องแย้มโปรยยิ้มใส่พี่ชาย ขอโทษเด้อเจ้าอายผู้มาทัศนาการ ฟังผลงานชาวคณะบอลสิดำเนินเรื่อง เสียงบอดีอภัยบาง อภัยนางผู้ลองเอว เสียงบ่เจ้าวาดบ่ให้ อภัยข้าผู้ว่ากอง ฟังเด้อพอ ฟังให้มันสอดแจ้งให้หูบอและเบาหนัก เข้มหรือจางผู้ฟังมักจังคอยตีชมไว้ จาละไหนแต่เพียงนี้ ดีบ่ดีให้ฟัง บ้าง ให้ใส่เลินคือจังน้ำจะเลินขึ้น ผู้สุขคน พี่น้องเอ๋ย
ขอบคุณครับพี่น้องขอบคุณทุกกำลังใจเลยก็แล้วกัน